อนุภาพของสมาธิในยะที่สองพิกุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิดพิกุทั้งหลายพิกุผู้มีจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงก็พิกุนั้นย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งอะไรเล่าพิกุนั้นย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายและแห่งวิญญาณพิกุทั้งหลายก็การเกิดขึ้นแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายแห่งวิญญาณเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายพิกุในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ภิกุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งอะไรเล่าภิกุทั้งหลายภิกุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งรูปเมื่อพิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูปความเพลินย่อมเกิดขึ้นความเพลินใดในรูป ความเพลินนั้นคืออุปาทานเพราะอุปาทานของพิกุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนตสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ พิกุทั้งหลายพิกุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนาเมื่อพิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนาความเพลินย่อมเกิดขึ้นความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้นคืออุปทา,านเพราะอุปทา,านของพิกุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีพบ พราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุก์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายพิกุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อม,มอญญ bitcoin. เมาหม,มกอยู่ซึ่งสัญญาเมื่อพิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญาความเพลินย่อมเกิดขึ้นความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นคืออุปทานเพราะอุปทานของภิกุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีพบเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุก์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายภิกุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลายเมื่อพิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลายความเพลินย่อมเกิดขึ้นความเพลินใดในสังขารทั้งหลายความเพลินนั้นคืออุปทานเพราะอุปทานของพิกุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีพบเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนตส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายพิกุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณเมื่อพิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณความเพลินย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณความเพลินนั้นคืออุปาทานเพราะอุปาทานของพิขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนตสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ <bunker. S 1> พิกุทั้งหลายนี้คือความเกิดขึ้นแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายแห่งวิญญาณพิก <med> ุท <ancies> <medo> <ürlich> ั้งหลายก็ความดับแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายและแห่งวิญญาณเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลาย พิกุในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ภิกุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอะไรเล่าภิกุทั้งหลายพิกุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูปเมื่อพิกุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูปความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นย่อมดับไปเพราะความดับแห่งความเพลินของพิกุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนนส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายพิกุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเวทนาเมื่อพิกุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเวทนาความเพลินใดในเวทนา ความเพลินนั้นย่อมดับไปเพราะความดับแห่งความเพลินของภิกุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาติชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกข,ขะโทมนัสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขุทั้งหลายพิขุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญย่อมไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญาเมื่อพิขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ซึ่งสัญญาความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นย่อมดับไป เพราะความดับแห่งความเพลินของพิกุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนตสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขุทั้งหลายพิขุนั้น